ต่อไปนะครับเราก็จะมาให้ขนาดกับวัตถุของเรานะครับ เดี๋ยวอันดับแรกขออนุญาตแยก layer ก่อนนะครับ ให้พิมพ์นะครับ LA นะครับคำสั่ง layer แล้วกดปุ่ม Enter นะครับ จากนั้นนะครับให้สร้าง layer ใหม่ขึ้นมานะครับ ให้มีชื่อว่า DIM ย่อมาจาก Dimension นั่นเองนะครับ ทีนี้ Dimension นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเส้นนะครับ สีดำแล้วก็เป็น Continue Line ตามนี้นะครับ จากนั้น Double Click เพื่อ Set Current นะครับ จากนั้นนะครับให้พิมพ์ D นะครับ แล้วก็ Dimension Style นะครับ Enter นะครับ จากนั้นนะครับให้ไป Modify นะครับ โดยที่ค่าการ modify นะครับ ตรงนี้ arrow นะครับ ในส่วนของ symbol arrow นะครับ เป็นถ้าเกิดเราอยากเปลี่ยนลูกศรเราก็เปลี่ยนที่นี่นะครับ เลือกรูปแบบลูกศรตามนี้นะครับ แล้วก็ arrow size นะครับ ผมทิ้งไว้ default นะครับ ตรงนี้ ก็ปล่อยไปตามปกตินะครับ ทีนี้ดูส่วนของ line นะครับ line ตรงนี้ผมจะใช้เป็นสีเบอร์ 8 นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ extension line ก็เช่นกันนะครับ ใช้เป็นสีเบอร์ 8 จากนั้นนะครับให้เส้นเนี่ยห่างออกมาสัก 2.5 หน่วยนะครับ ห่างมาแล้วนะครับแบบนี้นะครับ จากนั้นที่ text นะครับ ในส่วนของ fill color นะครับ ให้เลือกเป็น background นะครับ ตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ที่ primary unit นะครับ ที่ในส่วนของทศนิยมนะครับ precision นะครับ ให้กดลงมานะครับ แล้วเลือกเป็น ทศนิยม 2 หน่วยถูกแล้วนะครับ ตามนี้แล้วก็แต่ว่าถ้าหากว่าตรงนี้เราเอา trailing ออกเนี่ย ก็คือมันแสดงค่าจุด00ด้วยนะครับ ในกรณีที่มีเป็นจุด5นะครับ หรือว่าก็คือเป็น 16.0 มันจะตัดทิ้งนะครับ จะไม่มีเลขจุด00ตามหลังนะครับ ถ้าเกิดใช้ trailing นะครับแบบนี้ นะสังเกตความแตกต่างนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ให้เลือกใช้เป็น trailing ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นกดปุ่มโอเค แล้วก็ set current นะครับ จากนั้น close นะครับ ทีนี้ให้มาที่ annotation นะครับ แล้วก็เลือกใช้ dimension ตรงนี้นะครับ แล้วก็ซูมเข้ามานะครับ บริเวณนี้นะครับ คลิก 1 นะครับ คลิก 2 นะครับ จากนั้นนะครับ จุดต่อไป 1 นะครับ แล้วก็ 2 นะครับ จากนั้นคลิกขวา enter นะครับ ก็จะได้ dimension ออกมานะครับ แล้วก็ทำซ้ำกับจุดต่อไปนะครับ จุดนี้นะครับ 1 2 นะครับ จากนั้นจุดต่อไปนะครับ กดปุ่ม space bar ก็ได้นะครับ ที่เรียกคำสั่งสุดท้าย 1 นะครับ แล้วก็ 2 นะครับ ตามนี้นะครับ คลิกขวา enter นะครับ ทีนี้เราจะให้ค่ารวมตรงนี้นะครับ โดยการที่คำสั่ง dimension นะครับ คลิก 1 นะครับ คลิก 2 นะครับ จากนั้นคลิกจุดต่อไปนะครับ คลิก 1 นะครับ แล้วก็คลิก 2 นะครับ แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวานะครับ และ enter นะครับ ตรงนี้เราได้ dimension ส่วนนี้ครบแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้ซูมมาดูที่วิวนี้นะครับ แล้วก็ที่ annotate นะครับ จะพบ center mark นะครับ คลิก center mark แบบนี้ วางลงไปนะครับ วางลงไปแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้แพนภาพมานะครับที่ view section นะครับ จากนั้นให้เลือก center line นะครับ แล้วคลิกนะครับ 1 1 2 แล้วก็ 2 นะครับ ตัวนี้เป็น center line เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปทำซ้ำเช่นกันนะครับ เลือกนะครับ 1 นะครับ แล้วก็ 2 ตรงนี้จะมี center line เกิดขึ้นแบบนี้เช่นกันนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้มาที่ตรงนี้นะครับ วิวนี้เราใช้คำสั่ง dimension นะครับ ดึงมานะครับ ตรงๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้มาที่ drop down ที่นี่นะครับ จากนั้นเลือก show menu bar นะครับแล้วที่ dimension นะครับ คลิกลงมานะครับ คลิกลงมานะครับ จากนั้นเลือก radius นะครับ คลิกซ้ายที่นี่นะครับ R16 นะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายที่นี่นะครับ R30 นะครับ จากนั้นนะครับให้ดู dimension นะครับ จากนั้นเลือกคำสั่ง diameter นะครับ ตรงนี้นะครับ diameter 14 นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ diameter 28 นะครับ ตามนี้นะครับ จากนั้นนะครับที่เส้นตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกซ้ายนะครับ จากนั้นคลิกขวานะครับเลือก property นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ ให้เป็นสีแดงนะครับ ตามนี้นะครับ ทีนี้ใกล้สู่มาที่นี่นะครับ จากนั้นเลือก dimension นะครับ แล้วก็คลิก 1 คลิก 2 นะครับ 8 นะครับ แล้วก็คลิก 1 คลิก 2 4 นะครับ จากนั้นคลิกขวา enter นะครับ จากนั้นนะครับเลือก zoom extend นะครับ แล้วก็กด save งานนะครับ